และในวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆท่านเนี่ยมาสรรเสริญพระเจ้าในรายการ Ganpati Bappa Morya ที่วิหารขององค์พระพิฆเนศกันครับ ตามผมมา
สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ผู้ที่ศรัทธาองค์พระพิฆเนศหรือผู้ที่ชื่นชอบงานศิลปะ พลาดไม่ได้เพราะเราจะได้มาศึกษาเรียนรู้ในศิลปะที่หลากหลาย วัฒนธรรมของต่างท้องถิ่น ต่างพื้นที่ กับความเชื่อที่แตกต่างกัน แต่พระองค์ยังคงเป็นพระองค์เดิม พระพิฆเนศมหากนปติครับ พิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศก่อตั้งโดยคุณบัณฑรธีรคานนท์หรืออาจารย์ไม้ครับ และได้ทำการเปิดพิพิธภัณฑ์อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2547 ณ วันที่ผมมาถ่ายทำนั้น เปิดมา 16 ปีแล้วครับ เมื่อได้เข้ามาในสถานที่อันสงบและใหญ่โตแบบนี้ ทางพิพิธภัณฑ์เองมีการจัดแบ่งโซนให้เราเข้าชมได้เป็นอย่างดี จะชื่นชอบการไหว้ทำบูชา การประกอบพิธีกรรม หรือชอบแนวประวัติศาสตร์ เรียนรู้ความเป็นมา ชมเทวรูปองค์พระพิฆเนศ หรือว่าจะแต่งชุดอินเดีย ถ่ายรูปให้เข้ากับบรรยากาศ จะชอบแบบไหน รับรองว่าได้ฟินกันทุกรูปแบบ มาได้ทุกเพศทุกวัยครับ ซึ่งจะมีการจัดแบ่งโซนเป็น 3 โซน โซนแรกด้านหน้านั้นเนี่ยเป็นโซนสำคัญครับ เมื่อเราเข้ามาจะได้พบกับห้องบูชาที่มีองค์พระพิฆเนศพร้อมกับองค์ครอบครัว สามารถทำพิธีปูจากันได้ที่นี่ครับ และสิ่งที่อยากแนะนำมากๆ คือจุดเริ่มต้นของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ นั่นคือเทวาลัยพระพิฆเนศแห่งนี้นั่นเองครับ เทวาลัยพระพิฆเนศหลังนี้สร้างขึ้นตามคัมภีร์มารสารศาสตร์วิทยาของอินเดีย กว้าง 6 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 14 เมตร เป็นสถาปัตยกรรมผสมผสาน โดยได้จำลองแบบเทวาลัยจากประเทศเนปาล ผสมผสานสถาปัตยกรรมพม่า และล้านนาบางส่วนครับ ด้วยเหตุนี้จึงใช้ชื่อเทวาลัยตามแหล่งที่มาว่า คเนชหิมมาน คำว่าคเนชหิมมานเป็นชื่อเทือกเขาหนึ่งในบรรดาหลายร้อยเทือกบนดินแดนหิมาลัยครับ ที่ได้ชื่อว่าเป็นหลังคาโลกในหมู่ผู้เลื่อมใสในศาสนาฮินดู เชื่อกันว่าเทือกเขาหิมาลัยนี้เป็นที่สถิตขององค์พระผู้เป็นเจ้า คำว่าหิมมานหรือวิมานหมายถึงที่สถิตหรือที่อยู่ของเทวดา คำว่าคเนศหิมมานหมายถึงที่อยู่ของพระพิฆเนศบนสวงสวรรค์หรือหิมาลัยตามความเชื่อของชาวฮินดู และยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งอยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยได้มาชมด้วยตาตัวเองครับ
และอย่างที่บอกนะครับว่าเราเนี่ยมาที่พิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศนะครับอีกหนึ่งสถานที่ที่บอกไปก็คือว่าเป็นเทวาลัยอยากจะให้ได้ไปสัมผัสได้ไปกราบไหว้นะครับสามารถขึ้นได้ด้านข้างนั่นเองนะครับแล้ววันนี้ทางรายการของเราเนี่ยโชคดีมากเพราะว่าทางอาจารย์มิกนะครับแล้ววันนี้มีแขกรับเชิญคืออาจารย์พิทักษ์จากสยาม Ganesh จะมาร่วมทำพิธีอารตีกันซึ่งอาจารย์มิกรอผมอยู่นี่แล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์มิกครับนี
สวัสดีครับอาจารย์เบสค่รับ
วันนี้เป็นโอกาสดีเพราะว่าอาจารย์มิกบอกว่าจะทำอารตีไฟถวายองค์ปฐมของพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศใช่ไหมครับ
สวัสดีทุกท่านครับ ใช่ใช่เลย
ด้านบนเทวาลัย
ใต้บนเทวาลัยครับ
และที่ฝากไว้ก็คือว่าอยากจะให้คนที่ได้มาที่นี่เนี่ยได้มาสักการะที่เทวาลัยเพราะอะไรครับ
ใช่คือจริงๆถือว่าเป็น จุดหลักสำคัญของพิพิธภัณฑ์เลยนะครับหลายคนที่เข้ามาเนี่ยบางคนเขาไม่รู้ก็จะเดินผ่านแต่จริงๆว่าถ้าถามว่าจะขอพรกับองค์พระพิฆเนศที่ไหนนะครับในพิพิธภัณฑ์นี้นะฮะแนะนำว่าบนเทวาลัยนี่เลยเพราะว่าบนองค์บนเทวาลัยเนี่ยนะครับ
อือฮึ อืม ครับ
อาจารย์ปันธร
ครับ
สร้างเทวาลัยนี้ขึ้นมานะครับตามหลักมารสารศาสตร์ของทางฮินดู
อืม ครับ
นะครับเชื่อว่าใครก็แล้วแต่ที่มาขอพรต่อองค์พระพิฆเนศ
อือฮึ
หน้าประตูเทวาลัยเนี่ยเท่ากับสามารถ คุยกับพระองค์ท่านได้โดยตรงเลยนะครับ
มารับพลังด้านหน้าแล้วจะรู้สึกเหมือนผมเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นโอกาสพิเศษเดี๋ยวเราไปทำพิธีอารตีไฟด้านบนกัน
ครับผมเชิญเลยครับ
ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มิกหรืออาจารย์ประกรณ์ธีรคานนท์มากๆเลยนะครับที่เปิดเทวาลัยให้ผมเนี่ยและอาจารย์พิทักษ์โควันชัยได้เข้าไปร่วมถวายอารตีแด่องค์ประถมบูชาองค์วักรตุล สุดยอดมากๆครับ ซึ่งผมและท่านทั้งสองเนี่ยก็ได้รวมตัวกันทำรายการในเพจ Happy Ganesha นมหาเพื่อพูดคุยถึงความเชื่อความศรัทธาและประสบการณ์การบูชาองค์พระพิฆเนศกันครับ โดยมีหัวใจคือมีความสุขตามชื่อ Happy Ganesha นมหา ก็เข้าไปกดติดตามกันได้ครับผมลงไว้ที่แคปชั่นหรือที่การด้านบนนั่นเอง ตรงบันไดเทวาลัยเนี่ยเราจะได้พบกับห้องพระแม่ลักษมี และได้พบกับองค์จำลองอัสตวินายักษ์ สวยัมภูมูรติ หรือพระพิฆเนศที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติที่เมืองปูเน่ประเทศอินเดียที่กระจายอยู่โดยรอบทุกโซนของพิพิธภัณฑ์ครับ ส่วนถ้าใครอยากเห็นภาพองค์จริงๆเนี่ยสามารถดูใน EP พิฆเนศวรเทวาลัยในการ์ดด้านบน หรือในแคปชั่นได้เลยครับ โซนที่ 2 จะเป็นโซนพิพิธภัณฑ์ครับ เป็นอาคารจัดแสดง 2 หลังที่เราจะได้ชมพระพิฆเนศกว่า 2,000 องค์ จากทั่วทุกมุมโลกเลยครับ ต้องบอกเลยว่าผมอยู่ในห้องนี้นานมากๆ และมีความงดงามมากๆครับ โซนที่ 3 จะประกอบด้วย 3 อาคารครับ อาคารกนักภาวัน อาคาร 3 ชั้นที่โดดเด่นเป็นสง่า ชั้น1เนี่ยเราจะพบกับกุรุมาอวตาร 1 ปางแห่งพระวิษณุ ที่อวตารเป็นเต่ายักษ์ เราสามารถมาลอยประทีปได้ด้วยนะครับ และมีร้านจำหน่ายวัตถุมงคล ของนำเข้าจากประเทศอินเดีย หรือจะเป็นของในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ให้เลือกเยอะแยะมากมาย ชั้นที่ 2 จะเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อม และสามารถเปลี่ยนชุดอินเดียได้ และชั้น 3 จะจำลองพิธีสยุมพรองค์พระพิฆเนศที่พระองค์แต่งงานนั่นเองครับ มีเทวรูปทั้งหมด 21 องค์ และมีองค์จำลองศรีชลดากนปติครับ เป็นองค์พระพิฆเนศที่มีพระชายาคอยประนิบัติพัดวีอยู่ ซึ่งองค์ต้นนี้จะประดิษฐานอยู่ที่เมืองปูเน่นั่นเองครับ
Vata Puruvi Puruvi Ve Kupajayati Sarvani Sundara Mutinurati Kante Chate Manuta Paranti
ส่วนอาคารอีกสองหลังนั้นมีไว้สำหรับประกอบพิธีกรรมสำคัญของทางศาสนาฮินดูครับ
Karta dukkha harta vada viganaji Guravi Guravi Prema Krupa Jayaji Sarvang Sundana Utishindudaji Chandri Jagri Mama Muga Phalanji Jai Dev Jai Dev.
และล่าสุดในวันที่ผมมาถ่ายทำนั้น ทุกท่านจะได้ชมบารมี องค์ครอบครัวพระศิวะ วิษณุอวตาร10 ปาง และองค์พระพิฆเนศศรีสุขวินายกาสวามี ที่งดงาม แกะสลักจากหินอ่อนได้อย่างวิจิตรมากๆครับ และต้องขอขอบคุณอาจารย์มิกอีกครั้งนะครับ ที่ได้เปิดให้ผมได้เข้าไปชมโซนที่ 4 หรือว่าโซนคณปติโลก ซึ่งยังไม่เปิดให้คนภายนอกเข้าชมในเวลานี้นะครับ โซนนี้จะได้พบกับ 3 ส่วนหลักก็คือ 1. สวานันทโลก ที่แปลว่า โลกแห่งความสุข หรือดินแดนแห่งความสุข พระพิฆเนศในอวตารสวานันทะพระคณปติ จะปรากฏเหล่านางอัสตสิทธิ หรือนางสิทธิทั้ง 8 เปรียบเสมือนเป็นองค์ความรู้แห่งพลังเหนือธรรมชาติ 8 ประการ คอยปรนนิบัติรับใช้ ในทางตันตระเนี่ยได้บรรยายว่า เหล่านางอัสตสิทธิจะมาในรูปแบบของมนุษย์ผู้หญิงครับทำหน้าที่ขับขานบทเพลงสรรเสริญพระพิฆเนศ อันแสดงให้เห็นถึงการอุปมาอุปไมยถึงพระพิฆเนศผู้เป็นมหาคุรุเทพที่เพียบพร้อมไปด้วยพลังปัญญาทั้งมวลครับ และอีกสองส่วนนั่นคือส่วนรามนคร ซึ่งเป็นการจัดสวนได้อย่างงดงาม และส่วนที่ 3 คือเทวาลัย 64 โยคินีนั่นเองครับ ความศรัทธานั้น ขึ้นอยู่กับเราว่าจะยึดหรือเชื่อในคัมภีร์ใด ท้องถิ่นไหน ตำราใด เพราะต่างท้องถิ่นก็ต่างความเชื่อ เข้าเมืองตาหลิ่ว ก็ควรจะหลิ่วตาตามครับ เพราะถ้าเรายึดความเชื่อในท้องที่หนึ่งไปใช้กับท้องที่หนึ่ง ก็คงจะเป็นอะไรที่ลำบาก ผู้คนอาจจะมองว่าเราแปลก หรือเราก็มองเขาแปลกเช่นกัน สู้เราปล่อยวาง เหมือนแก้วไม่มีน้ำ แล้วไปซึมซับความรู้ วัฒนธรรมใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆดีกว่า ส่วนตัวผมนั้นเองเนี่ยยึดตามนิกายคณปตยะ เช่นเดียวกับทางพิพิธภัณฑ์นั่นเองครับ แต่ตอนนี้ ผมขอตัวไปถวายอารตี ปัปป้าที่ผมรักก่อน กับมูรติศรีสุขวินายกาสวามีคณปติก่อนครับ ศรัทธาอย่างมีสติ จะเกิดพลังแห่งศรัทธา ศรัทธาอย่างไร้สติ จะเกิดความงมงาย ผมมาสเตอร์เบส อาจารย์เบส ทิณกรเจรจาปรีดี สวัสดีครับ